Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday to you.
วู้เค้กก้อนใหญ่จัง Happy birthday นะคะแม่ แม่ก็บอกแล้วว่าให้
เกิดต้องไทยฮะ
แม่มาทำพวกหนูเสียแผนไม่ได้
Happy Birthday นะครับแม่ มีความสุขมากนะครับ
มีคนมาฝากเนื้อฝากตัวแม่
เฮ้ย
โอ้ย บ๊ายบาย
ยังไม่ได้หยุดเลย
สวัสดีพวกพี่ก่อน
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
อ่ะ อันนี้ กินกันเลย เกิดแม่นะคุณ
เย้
แม่อะไรหล่น
ต้องเปิดแฟลช
แม่ขับรถดีๆนะ
นี่
ไม่หลับในนะ
ไป
บ๊ายบาย